ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงของวันที่ 11นะครับเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศบางตอนนะครับเด้อเพราะว่าคลิปยาวแค่ นะครับเนาะแอดมินก็ได้สิตัด ให้แต่ว่า หัวใจสำคัญนะครับเด้อที่แอดมินลงให้นะครับเนาะ ให้ฟังให้ฟ้าวให้ด่วนนะครับเนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นให้ ตัวนี้ อย่าพลาดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะไปรับชมบรรยากาศนำกันนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้กัน ไปเบิ่งบรรยากาศเพิ่งหัวประทับนำกันครับ
เด้อพร้อมทั้งฝาจุฝาใจ อีนั่งกองกอนเออ ถาถมพอถาถมเออคนร่วมบุญมานั่งอีพอว่าทัน มันคือเป็นอาหารการกินข้าวปลาอาหารรวบรวมมานั่งกันอะไรดอกจักมันอีหยัง ว่าหยังแล้วก็รู้สึกตกใส่ขวาเขา อยากจะนั่งกระดาษ
ล่าง ต้องใส่ล่างอีหลีเหรอปู่
จักมันอีหยังอีหยัง
มีมหาเฮงส่งสิกแล้วล่าง
คักแน่เนาะ สงสัยเนาะว่าท่าน คักแค่ว่านี่เขาโกคักคัก เตะเขาโกคักคัก
ปู่ปัดมือให้เบิ่งแล้วล่างคัก
มาหาแห้งว่า เขาโกเลยว่าท่าน
อืม
เตะบาทเดียวทวน เขาเลย บ่ออกนอกโกเลย มาแน่นอนแถมมาหาให้ มาแท่งถึงหม่องแท้
อืม
คือถามมันผู้รักเนี่ย ว่าจะไม่เปิดเผยความรัก มันอดไม่ลงมันทนไม่ได้ บ้านเลขที่เหมือนเก่าขี้ข้านเว้าเขาถือว่าเว้าถู หาออกถ้าเทเท่าเว้าว่าค่ะ อันนั้นว่าคืออำไว้จำไว้ มาหาแห้งแต่มาแท่งถือคักเนาะ
อืม
แต่ยังว่าจะเป่าเว้า เว้ามาเราพอถือได้เมื่อไหร่เราได้พ่อแล้วนะ มันลอยโต คักแรงเนาะ ให้มันสบายใจทั้งคนซื้อคนขายไปเลย มักซื้อซื้อไป มักขายขายไปแม่นว่า
ครับ
ผู้ได้เงินก็คือผู้ถือนั่นแหละ ไม่ได้ยากได้ค่านะ ผู้เสียก็คือผู้ถือว่าถือ
เออ
ไม่แค่นั้น มีสองอย่างให้รู้เรียกครั้งที่ถามคือเป็นหนี้ เมื่อครั้งที่ถามนี่เราพ่อว่าอยากเรียกขอทุกถ่าย
อืม
อยากเรียกเป็นผู้ถือว่าฉัน ว่าอยากเรียกเป็นผู้ทุกถ่ายไว้พอให้จังไหนพอให้จังไหนให้จังไหนได้พิจารณาคักๆก่อนลงทุนงานวะพิจารณาดูผู้ขายกันให้ดีนะอย่าให้มันแป้นะ อย่าให้มันแป้นะ กันไปกันมาตัวออกเท่ากันค่ะ
<laughs>
ถืออาณะวะวะ ถืออาณะวะวะเลยทีถืออาณะวะ พญานาคเขียนของออกอาณะวะวะ เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ทันหรอก เพราะว่าตั้งไว้แล้ว ตั้งไว้แล้ว ตั้งไว้แล้วถูกจักวะ
จ้า
เอ้าเจ้าเก้าเก๊เดี๋ยวพอ
อืม
มันไปยุบใช้ค่ารางมัน
เอาคำถามมา
ป่ามันมีรางวัล รางวัลใหญ่ด้วยนะ
หืม
มีรางวัลใหญ่ด้วยนะ
เอาคำถามมา
พอวันนี้ถึงไม่เขาถึงรางวัลที่หนึ่งว่าไม่แข่งแน่นอน
อยู่ในนี่บ่ปู่
พอ ดูท่านหนีไหมป้าแมนอีกแล้ว
โอ้ ย อยู่ไส
ว่าไม่จักเถื่อ
โอ้ย
พอยุบไก่ยุบไก่ยุบไก่
เนาะปู่ อืม
ค่อนข้างไก่ถือรางวัลไง้
โอ
ผู้ใดเนาะ
ค่อนข้างไก่ถือรางวัลเนาะ
ผู้ใดเป็นจะได้รับปูเนาะปู
ครับผม
คนจะได้รับโทใช่แตงโมหรือเปล่า ใช่ดิ้วแม่รวยใช่มหาเฮงหรือเปล่าใช่
อืม
อีนางมากน้อยใช่อีนางกอกอเป็นผู้ได้รับ อีนางกอกอ
อืม
รับสายทันที
อืม
ฮัลโหล ถือรางวัลที่หนึ่งคอยเป็นร่มหัวตะพึ่ง
<laughs>
ถือตายบ่ ถือท้องใบ นะคะ
อืมสองใบ
นั่งไข่ดูดิเนาะ
จ้า
ไปล่มแล้วพึ่ง หากไปล่มแล้วตายแล้วโอ้ย
<laughs>
ร่างตาย
บ่ได้ใส่จ้ะ
ปู
แล้วว่าอะไรไผ่
ปูจันแม่สมพรปู
เออของเองร่างสองพรว่ะ
165 Channel มีรับเขาบ่ปู
ของเองร่างสองพรว่ะ
นั่นแม่สมพร ฝากถาม
เองร่างสองพรฝากถามว่าจังไหนก่อน
ถ่ายอันลงตัวนี้แม่นบ่ปู่
ทายมันบอกแม่ เองร่างสองพรบอกแม่อย่าคิดหลายอย่าคิดหลาย
อืม
อย่าคิดนะ พอเอาแบบนี้
อืม
เอาแล้วที่พอมา ไปมาแมน เอาใหม่
เอาไม่แล้วปู
อีร่างสองพร
อืมล้างแหวน
เอาไปเบือกหลังแหวนอ้ายลืมใช้แหวน แต่ว่าไม่หลังแหวนเลยมึง อีร่างสองพร
อืมครับปู
ว่าต่างอีกแล้ว
มาจำอีกแล้วครับปู
ได้น้ำหนัง
ได้ย้อนหยัง
อืม
โอ้
ได้เพราะตัวไหน
อ๋อ
คิดเอาแล้วอีนางสมพร
อ่ะ
ให้เป็นปัญหารัก หูจักปัญหารัก เขาจักปัญหารักว่าอีนางสมพร อีนางสมพรได้ตอนไหนได้ตอนมาถวาย หุ่นปูที่ผักขาว ตัวนั้นคืออะไร
อืม
บ้านเลขที่แล้วปู่
พอมาหุ่นปูที่ผักขาว
รถเททอง
ครบรอบวันที่9นะ
รถเททองพอดี
วันที่ 9นะครับเนาะ
ครบรอบวันที่9เดือนหน้านะ
เก้าเดือนหน้า
อีนางสมพรเคยมาถวาย ครบรอบแล้วนะ
อืมครบรอบแล้วนะปู่
ครบรอบแล้ว
อืม
น่ารักคิดเอาคิดจะนาด่วนอีนางสมพรไปนอนกองก้นคิดนะ
<laughs>
พอ ว่าจังไรครับพ่อ ขอถามนะตั้งแต่อีนางสมพร จะไปคิดน้ำโก หยุดไว้ก่อน หยุดไว้ก่อน
อ๋อหยุดไว้ก่อนนะปู่
เดี๋ยวสตาร์ทใหม่หยุดไว้ก่อน เอาอีกแล้วนางสมพรมันได้นอนอีกแล้วมึงได้
อืม
นั่นมาคิดฮอดพ่อหลานมันไปจังไหนวะ มีการบ้านให้คิดอีกแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่ นว่าเพิ่นคิดฮอดปู่หลาย
มีการบ้านแล้วไม่ได้ยินเสียงแก้วแก้วเสียงหวานของพ่อนอนไม่หลับ ผู้ใดก็คิดเถอะมึงนี่มาไปเถอะ ชุกกับเบิ้งเชื่อโมงนะตัว
อืม
ถ้าว่าอันนี้ดีคิดพีฉันว่าว่าแม่นว่าแม่นมึงนี่แล้ว คิดไปเถอะคิดพูดอ่ะบอกกัน อ๋อ จะมาถามมาข้องไอ้หยังพอกระดอกกระเรีย เที่ยวเขากับภาคการกินทัน
อืม
มาถามมาข้องพอไอ้หยังทั้งเวลาจะมาเอง มันนอนมาหลับไม่หลับพอว่าท่าน อ้าววันนี้ได้รับแน่
รับแน่
มือแรงได้รับแน่มือแรงได้รับแน่แล้วลูกเรา ถ้าลูกให้อีนางสมพรเคยได้ตัวไหนก็ได้ตัวนั้นแหละ
โอ
ครับผม
้จ้าปู่
ถ้าลูกให้อีนางสมพร
บอกซ้ำนั่นบ่ปู่
พญานาคเจ็ดแสนสององค์สร้างเสร็จ ไม่เกินวันที่15กับ
อืม
16แค่นั้นเอง สรุปต่อสรุปงาน ว่าไก่ว่าไก่พอไก่วินโต ไก่เช้าหงวินเช้านกเจ้าง้อยช้ามือเพื่อน ได้อีกแล้วว่ะจะเข้าว่าไม่ละพอนกเจ้าง้อยช้ามืออันนี้มันก่อนร่ำจะเอาไปตีไปเลขเด้อ
<laughs>
พอร่ำชื่อๆไหนแต่นี่เขาว่าเขาว่าไปร่ำทั้งท่านเรา เอาสรุปเอาแค่นี้ละ
ครับผม
ครับผมปู
ได้เอาหลายหลายมันได้ทางงานเพื่อที่ไอ้นุ่งผ่าหน้าเท้า ว่ากับว่าไรหัวว่าตกหัวกับว่าไรอาบน้ำเพราะว่ามันหนาว ผู้รักเขาเจ็ดมือแล้วว่าท่านอาบก็ไม่มี แต่ว่าสงสัยถวายมาหนาผู้ว่าอาบน้ำพอเบิ่งช่องดูคือดู ว่าอาบน้ำก็บอกเสียเองว่า เสียงเองถอดแหวนทิ้ง
อืม
ขึ้นไปหนาวก็สิตายแรงหนีนะ จากมันยานอีหยังกระดอกกระเรือ อาบน้ำว่าทั่วเลยเนี่ย มาถือไรไปนาแต่ผู้ใดกัน แรงหนีนะผมเทน้ำตาแรง จากมันยานอีหยังกระดอกกระเรือ ลบน้ำฉันนี่ โอ้ยมันก็งดเป็นแองมา ยังจากจากจากคนบ่เปียกจังเลย เทออกทวนทวนไปทั้งหลบหนาวหลายอะไรกันนี่พอเอ้ย มาโพดมาเกินผู้ใดกัน ลบน้ำลบนั่ง ลบให้มันดีเด้อ ทักไม่เอาจังท่านวะ
ครับผม
หายไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อให้อยู่เย็นเป็นทุกข์ ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาสิได้ยื้อหลักโทษอดเอาอดเอาใจเย็นๆวันนี้เป็นการบ้าน เอา
สาธุสาธุ
เนาะครับเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อพิจารณาเบิงนะครับเนาะ
สายพ่อใหญ่ไว้จน
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ
ได้ยินบ่เรานี่
สวัสดีครับ